เอาละครับผมสวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม ARK Survival Evolved นะครับผมในวันนี้นะครับเกม ARK ได้มีการอัปเดตครั้งใหม่เข้ามานะครับ โดยการเพิ่ม Official Mod เข้ามานะครับเป็น The Center นะครับผมแล้วก็อัปเดตให้ไดโนเสาร์นะครับสามตัวสามารถอุ้มได้แล้ว ซึ่งจะมีโดโด เจ้าด้วง แล้วก็เพนกวินนะครับผมอ่าส่วนภารกิจของเราในวันนี้นะครับผมจะไปจับสไปโนน้ำแข็งนะครับ ซึ่งเป็นผู้ชนะโหวตจากเมื่อวานนะครับผม เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปนะครับ ผมจะมาทำการรีวิว mod ที่อัปเดตเข้ามาก่อนนะครับผม ซึ่งตอนนี้จะสามารถอุ้มพวกโดโด้ได้นะครับ นี่ครับจะเป็นการอุ้มแบบนี้ ดูจากทางด้านหน้าก็จะเป็นอย่างนี้เลยครับผม อ่านี่ครับ <laughs> ก็ดูแล้วฮาดีนะ โอเค เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปนะครับ ผมจะเข้าไปเล่นกับเอเลนาก่อนเพราะว่าไม่ได้เล่นกับเอเลนามาหลายวันแล้วนะครับผม ไม่แน่ใจว่ายังสบายดีหรือเปล่า โอเค ก็ยังมีน้องจอยนะครับ ดมตูดอยู่ทุกวัน เป็นกำลังใจให้โยกซ้ายโยกขวา <laughs> น่ารัก โอ้โห ก็รู้สึกสบายใจดีนะครับ เวลามาเล่นกับมันอะ เดี๋ยวเตรียมเนื้อน่องไปด้วยครับผม เนื้อน่องมีเจ็ดสิบสองอันโอเค แล้วก็ยาเขียวมาหนึ่งขวดพอ เรียบร้อย ผมลืมไปอย่างหนึ่งครับว่ามีอัปเดตอีกอย่างหนึ่งครับ เจ้าตะขาบนะครับ สามารถที่จะเซตให้เป็น turret ได้แล้วนะครับผม นี่เลยครับ กดคลิกขวาค้างไว้นะครับ เฮ้ยไม่ใช่คลิกขวากด E ครับ กด E ค้างไว้แล้วก็ เลือกนี่ครับ Enable Turret มันก็จะสามารถที่จะยิงนะครับ ผู้บุกรุกได้ด้วย แต่ว่าไม่สามารถที่จะเคลื่อนไหวไปไหนมาไหนได้นะครับ จะอยู่กับที่เลย โอเค คิดว่าตอนนี้ เราน่าจะรีวิวนะครับ อัปเดตเพียงพอแล้ว เดี๋ยวเราไปที่เมืองหิมะกันเลยดีกว่าครับ พาหนะที่ผมจะเอาไปวันนี้นะครับ ก็จะเป็นกะทิครับผม เดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนเอ็ดดี้นะครับที่บ้านบริเวณเมืองหิมะก็แล้วกัน เพราะว่าไอ้เจ้าสไปโนเนี่ยครับขอบอกเลยว่าไม่เหมาะที่จะยืนไปแลกยิงกันนะครับ ไม่เหมาะเลยครับ ใช้นกจะง่ายกว่าครับผม โอเค เอาละครับขณะนี้ผมก็มาถึงเมืองหิมะแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้เอ็ดดี้ต่อเลยครับผม กะทิเราจะใช้แค่นี้พอ ตัวที่เป็นตัวโหดๆเช่นทีเล็กนะครับ สายพันธุ์ Badass Level ตั้งแต่ แปดเก้าร้อย นะครับ เราต้องใช้ไดโนเสาร์ธาตุพิษจับนะครับ จะง่ายที่สุด ถ้าเราลงไปใช้ สามสิบซีซี พวกนี้มันจะมีร่างกายนะครับที่แข็งแกร่งทำให้ยิงไม่ค่อยเข้านะ เฮ้ย มีโดโดเล็กอยู่ด้วยครับ ไอตัวนี้วิ่งไวตัวเล็กน่าจะเป็น Apex Apex ชัวร์เลยครับผม เดี๋ยวมันจะต้องดวลกับสไปโนเราครับ เดี๋ยวผมต้องขอจับสไปโนให้ได้ก่อน แล้วก็มีทีเล็กน้ำแข็งอยู่ใกล้ๆกันด้วยครับ โอ้โห มาหนึ่งเจอสองเลยครับ เลเวล สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า นะครับสำหรับทีเล็กสายพันธุ์น้ำแข็ง แล้วก็สไปโน สไปโนอยู่ข้างล่าง ตัวนี้เลเวล เก้าร้อยเจ็ด โอ้โห สไปโนน่ากลัวครับ เลเวลเยอะ ตอนนี้ต้องจัดการสไปโนก่อน ทีเล็กช่างมันไม่เป็นไร อุ้ยหล่นหล่นหล่นโอ้โหโอ้โห เสียหลัก เสียหลัก เสียหลักเลยครับ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ชิวๆอยู่ เอ็ดดี้น่าจะไหว ทีเล็กตัวนั้นกำลังโดนแมมมอสปิดอยู่ครับ เอ็ดดี้รอไว้เอ็ดดี้เอ้ยมันไม่มันไม่กัดเอ็ดดี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ็ดดี้ใจเย็น พี่มาแล้วน้อง บินมาโฉบไวไปหน่อยครับ เดี๋ยวกัดธรรมดาดีกว่าเพราะว่าเอ็ดดี้ไวเกินไง ผมไม่น่า up speed มาเยอะเลยครับ แลกกันไปเลยแลกกันไปเลยแลกกันไปเลย ปั่นเข้าไป ยังยังยังไม่หล่น ปั่นอีกทีหนึ่ง ล่วงไหมล่วงไหม ยังเหนียวอยู่ครับ กัดรัวๆเลยกัดรัวๆกัดรัวๆเดี๋ยวผมขอกัดธรรมดาดีกว่าครับเวลาปั่นแล้วเสียศูนย์ครับผม ยังไม่หลับเลยครับ มาเลยเพื่อนมาเลยมาเลยแลกกันไปเลยแลกกันไปเลยมา ปั่นไปปั่นไปปั่นโอ้โหไม่หลับว่ะ อีกทีนึงอีกทีนึงยังไม่ล่วงครับอีกสักที โอ้ stamina หมดเลยครับ พลังน้ำแข็งทำให้ stamina เราหมดนะครับผม ผมเลยไม่สามารถที่จะบินได้นะตอนนี้ เพนก่อนเพนก่อน เรื่อยๆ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 เดี๋ยวขอฟื้นพลัง stamina ก่อน เดี๋ยวเราจะไปชาร์จมันใหม่ รู้สึกว่าตอนนี้ไดโนเสาร์นะครับถ้า พวกน้ำแข็งจะโหดขึ้นเยอะเลยครับ ฟันเข้าไป ยังไม่สลบเหรอยังเหรอหล่นแล้วครับหล่นแล้ว ไม่เป็นไรไม่เป็นไร แลกกันไปเลยแลกกันไปเลยมาเลย มาเข้ามา ไม่เป็นไรไหวอยู่ เอ็ดดี้รอไว้เอ็ดดี้รอไว้เอ็ดดี้ปรับเขาให้ปรับเขาให้ โอ้โหกัดโคตรแรงเลยสลบแล้วครับเรียบร้อยครับผม เหลือทีเล็กอยู่หนึ่งตัวครับ ต้องเคลียร์ทีเล็กก่อนครับตอนนี้เฮ้ยมันหนีไปแล้วนี่หว่า โอเคทีเล็กหนีไปแล้วครับ สบายสบาย ต้องรีบใส่ยาโดยด่วนเลยครับ ยาเขียวหนึ่งขวด ตามด้วยเนื้อน่อง กินดิกินดิกินดิเออนั่นแหละ แล้วก็เนื้อน่องเป็นไง taming เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าขึ้นน้อย ทีเล็กมันน่าจะหนีไปแล้วครับ โอเคปลอดภัยได้อยู่ ไม่จำเป็นต้องยิงมันแต่อย่างใดตอนนี้มันกลัวเราไง อาจจะต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งครับในการรอสไปโนตื่น ตอนนี้ผ่านมาประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ อีกไม่นานเราก็จะได้ขี่กันแล้ว ตัวนี้เป็นตัวเมียนะครับผม ชื่ออะไรดีเอ่ยชื่อมาร์กี้แล้วกันตอนแรกผมจะชื่อมาร์คเพราะว่ามีน้องเขาขอให้ตั้งชื่อมาร์คหน่อยแต่ว่ามันเป็นตัวเมียไง ก็เป็นมาร์กี้แล้วกัน เข้าอยู่เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่าสลบมันลงรัวๆเลยครับต้องใช้ยาฟ้าหนึ่งขวดก่อนที่จะไม่ทันการ โอเค ได้อยู่ครับ ตัวนี้ทำไมค่าสลบมันลงไวมากๆเลยก็ไม่รู้นะ เรียบร้อยครับจับได้แล้วครับ มาร์กี้ครับผมตัวนี้ โอเคเฮ้ยเดี๋ยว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 สะกดผิด นี่เลยครับมาร์กี้เอาไป เรียบร้อยใส่ที่ขี่กันเลย ที่ขี่ เสร็จโอ้โหเป็นไง ใช้ได้ครับ ตอนนี้ยังมีฤทธิ์ยาอยู่หน่อยๆลองกับไอทีเล็กตัวนี้เลยแล้วกัน มันหันตูดให้เราพอดีเลยครับ หันตูดให้แดดอยู่พอดีเลยเหรอเพื่อนกัดไปกัดรัวๆกัดรัวๆ โอ้โหมันติดอยู่ในน้ำตกครับผม ตัวนี้มันกัดโอ้โห ทีเล็กไม่ตายว่ะ ทำไมหลายทีอย่างเนี้ย ทำไมมันทนทานทรหดอย่างนี้ แสดงว่า damage ของเราตอนนี้ยังไม่แรงเท่าไหร่แต่เมื่อกี้มันกัดผมโคตรแรงเลยนะเรียบร้อยครับ เรียบร้อยเลย อยู่ในเกณฑ์โหดใช้ได้ครับ ตอนนี้ผมขออัพไอ้นี่ก่อนดีกว่าครับ speed เอา speed ก่อน speed ต้องการที่สามร้อยเลยครับ speed สามร้อยแล้วก็ damage damage ขอที่ หนึ่งหมื่น ก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะไปกัดโดโดเล็กข้างบนนะครับผม น้ำหนักหนึ่งขั้นเป็น สองพันเก้าร้อย เลือดไม่ต้องครับเลือดเท่าเดิม โอเค โอเคครับขณะนี้นะครับผมขึ้นมาได้แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะมาจัดการไอ้เจ้าโดโดเล็กตัวนี้ก่อนเลยครับผม มาเลยเพื่อนมาเลยเพื่อนเป็นไงเป็นไงกระจุยไหมกระจุยเลยครับอ๋อตัวนี้เป็นแค่ apex นี่ ไม่ใช่โดโดเล็กบอสครับผม แต่ว่ามันค่อนข้างจะติดเอ็ดดี้เอาเป็นว่ายังไงเดี๋ยวผมขอพาเอ็ดดี้ไปเก็บบ้านก่อนแล้วกันนะครับผม เฮ้ยมันมีอีกตัวหนึ่งนี่หว่ามันอยู่ทางด้านนู้นครับโอ้มีสองตัวเลยครับตัวนั้นเลเวลเท่าไหร่เนี่ย มาดูกันดีกว่าทำไมมันมีเยอะจังวันนี้ตัวนี้เลเวลแค่หกร้อยห้าโอ้โห แล้วก็มี Terror Bird สีเขียวด้วย จัดการมันเลยดีกว่าไอตัวนี้ข้ามทิ้งเลย เดี๋ยวรอให้เอ็ดดี้มันออกไปก่อนเอ็ดดี้โคตรเกะกะเลยครับขอบอกเลยว่าเกะกะมากๆไปเอ็ดดี้อย่ามาเกะกะ จัดการในตัวนี้ก่อน มาดูกันว่า มันจะโหดขนาดไหนบับเข้าไปบับเข้าไปโอ้โหหลายที damage หนึ่งหมื่นนะครับกัดตั้งหลายทีกว่าจะตาย จริงๆระบบไอ้นกบินตามนี่มันน่าจะบินฉลาดฉลาดหน่อยแบบว่าไม่ต้องมาจ่อตูดนะไม่รู้ว่ามันจะมาจ่อตูดทำไมนะ ตอนนี้ก็ใกล้ถึงบ้านแล้วโอเค เดี๋ยวพาเอ็ดดี้มาส่งบ้านก่อนครับ ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วโอ้โหเราบินได้ด้วย เอ็ดดี้อยู่นี่เลย ปลอดภัยแล้ว ทีนี้เราก็ไปเวลกันต่อครับ เดี๋ยวเราจะไล่เวลนะครับวนออกทางด้านนอกดีกว่าเพราะว่าผมไม่ค่อยชอบเวลทางเมืองหิมะเท่าไหร่ แล้วบางทีมันมี bug ไงพวกเพนกวินอ่ะเพนกวินออกมาเป็นพันตัวอย่างเงี้ยแล้วเครื่องมันจะ lag นะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันเกิดจาก mod ตัวไหนเพราะผมลง mod เยอะมากๆจริงๆถ้าเครื่องไม่แรงนี่ผมไม่สามารถที่จะลง mod ได้เยอะนะเพราะว่า mod นี่ทำให้ lag มากๆครับผม ไม่ว่าจะเป็นการโหลดเข้าเกมก็โหลดนานขึ้นนะ สำหรับใครที่อยากจะเล่นผมแนะนำให้เลือกตัวหนึ่งดีกว่า ไม่อยากจะให้ตามผมหมดเพราะว่าสเปคแต่ละคนไม่เท่ากันไง ผมค่อนข้างจะคอมแรงไง ลงได้อยู่ขนาดผมคอมแรงบางทีก็ยัง lag เลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราบินเลยดีกว่าครับเรา speed สูงบินไปเลย <laughs> นี่ไงครับเราบินได้ครับผมไม่ต้องเสียเวลาครับลงมาตรงนี้แล้วครับโอ้โหโอ้โหเป็นไงไหวไหมเนี่ยไหวไหมปุ๊บเข้าไปโอ้โหเสียเลือดไปประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ได้อยู่ครับไม่เท่าไหร่มาเลยเพื่อนพร้อมจะตายกันหรือยังเพื่อนมาฆ่าให้หมดเลยแล้วมากี้ลุยมากี้ฆ่ามันถล่มมัน เอาให้เละทุกตัวต้องลาบต้องลาบเป็นหน้ากอง ลาบน้ำตกไม่ใส่พริกนี่เดี๋ยวมันจะเผ็ดเกินปรับเข้าไปปรับเข้าไปกระจุย นี่อะไรนี่อะไรเสือปรับเข้าไปไม่โดนว่ะ เฮ้ยโดนแล้วไม่ตายว่ะเฮ้ยเสือเลยเมื่อเท่าไหร่วะ โดนทีแรกไม่ตายว่ะ เลเวลหนึ่งพันหนึ่งร้อยอ๋อแต่มันเป็นเสือเด็กไง ผมว่าไอ้พวกเสือเด็กพวกนี้มันน่าจะมีพลังป้องกันสูงกว่าปกติอะเพราะจริงๆมันต้องตายแล้วครับ นี่นี่เฮ้ยนี่กองทัพโดดูครับโดดูยังอยู่เลย อุ้มโดดูได้หรือเปล่าวะ มาดูกันดีกว่า ไม่สามารถอุ้มโดดูได้นะครับ อุ้มได้เฉพาะโดโดเท่านั้นแล้วก็เป็นโดโดที่เป็นวานิล่าด้วยนะครับ โดโด mod ไม่สามารถอุ้มได้นะครับผมเคลียร์เลยโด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 นี่เรียบร้อยจัดการโดโดให้หมด เดี๋ยวเราไล่ไปที่ป่าเมซอนเลยดีกว่า ตอนนี้แป๊บเดียวนะครับมาถึงป่าเมซอนแล้วอ่ะโอ้โหไวมากๆไวสุดๆเลยครับผม วิ่งแป๊บเดียวอ่ะมาถึงนี่แล้วอ่ะ ฆ่ามันให้หมดฆ่ามันให้หมดมาร์กี้ลุยถล่มมัน หมูหมากาไก่ตายหมดเอ้ยกระจุยกระจุยไปโอ้โหโคตรไว ไวมากคล่องตัวสุดๆ ผมเป็นคนที่แบบว่าชอบสไปโนมากๆเลยนะครับ ถือว่าชอบสุดๆเฮ้ยอันนี้ก็ไดโนเสาร์ผมนี่โฮลี่อยู่นี่เองเดี๋ยวค่อยพาไปเก็บติดบั๊กอยู่ไม่เป็นไรปล่อยมันไปก่อน ระหว่างนี้ก็ไล่กินปงกินปลาไปเรื่อยๆครับ คอยาว คอยาวตายไหมสเตโก้ตายตามเพื่อนไปเลยมาใครอยากตายเข้ามาไอ้ลิง จะวิ่งหนีไปไหนจะหนีไปไหนมีลิง เจ อาร์ ด้วยครับผมบับเข้าไปกระตุยไหมเพื่อนกระตุยไหมตาย ด้านนี้ต่อ โอ้โหทำไมวันนี้มีเยอะจังยิ่งเยอะยิ่งมันเพื่อนขอบอกเลยว่ายิ่งเยอะยิ่งมัน จัดหนักจัดเต็มไปเลยมากกี้วันนี้ไม่มีหยุดไม่มียั้ง ทุกอย่างเดินหน้าต่อไป เดินหน้าต่อไปเรื่อยๆกัดมันกัดมันให้หมดฆ่ามันให้หมด เตรียมตัวได้ทุกตัวทุกตัวมาจะเอานกจิ๋วนกจิ๋วไม่เจียมตัวมาเลยเพื่อน ตายเรียบร้อย เอ้ยกัดไป กัดไปเลยตายหมดทุกตัวครับผม ไม่มีตัวไหนรอดด้านบนนี้ต่อปกติผมจะไม่ค่อยขึ้นมาด้านบนนี้นะเฮ้ยมีสามเขาโคตรสวยเลยครับ จะเอาจะเอาวิ่งเข้ามาชาร์จครับผมโอ้โหชาร์จผิดตัวแล้วน้อง ดูเลเวลด้วยดูไซส์ด้วย ชาร์จมันต้องแบบนี้มันต้องตัวใหญ่ชาร์จตัวเล็กไม่ใช่ตัวเล็กชาร์จตัวใหญ่โอ้โห เยอะมากๆครับเดี๋ยวเราบินไปเลยดีกว่าครับบินบินไปเลยโอ้โห สุดๆบุกเข้าไป ไม่ใช่ว่าเราจะไวอย่างเดียวนะครับเราสามารถที่จะบินได้ด้วยอ่า สบายสบาย ด้านนี้ต่อเลยครับ ด้านนี้จะมีพวกคอมปี้เยอะมากๆบริเวณบ้านผมอะแล้วก็สำหรับใครที่อยากจะให้ผสมพันธุ์นะครับเดี๋ยวผมผสมพันธุ์แน่นอน ตอนนี้นะครับโครงการที่จะผสมพันธุ์ก็จะมีทีเล็กนะครับสายพันธุ์เอเปกหนึ่งตัวแล้วก็จะมีสไปโนแต่ผมรู้สึกว่าสไปโนมันจะมีปัญหาในการผสมพันธุ์อยู่เพราะว่า มันไม่ขึ้นรูปหัวใจนะครับไม่แน่ใจว่าแก้ไขหรือยังเดี๋ยวผมจะเช็คอีกทีนึงก็แล้วกันครับผม ส่วนโครงการของ ARK ตอนนี้จะมี โครงการพิเศษนะครับเพิ่มเข้ามาอีกหนึ่งตัวก็จะเป็น The Center นะครับ อ่าตัวนี้จะเป็น mod map ตัวใหม่นะครับเป็น Official เราจะได้เล่นใน map ที่แตกต่างจากอันนี้นะครับผมเพื่อความหลากหลายในการรับชมนะครับ อ่าเราพามาร์กี้บินกันเลยดีกว่าบินไปบินไปโอ้ไม่บินไม่บิน ทางนี้บินไม่ได้ใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีอยู่ทางหนึ่งที่บินได้เคลียร์ไปเคลียร์ไป ฆ่าไปมาเดี๋ยวบินตรงนี้ดีกว่า ขอไปวนสักรอบหนึ่งแล้วกันขอชาร์จก่อน ตรงนี้น่าจะไหวโอเคไป บินกันบินไปเลยโอ้โห โอ้เมื่อกี้ลืมกัดนกว่ะ โอ้ยมาโคตรไกลเลยวับเข้าไป โอ้มันว่ะมามากัดไปกัดไปถล่มไม่หมด มาเลยมาเลย เคลียร์มันเคลียร์มัน ตีตีตีโอ้ยด้านนี้เยอะเลยครับผมมาด้านนี้ต่อดีกว่าปางกระจุยไปเพื่อนกระจุยไปโอ้โหสะใจสะใจวัยรุ่นโอ้โหมีให้ค่าเยอะๆอย่างนี้มันขอบอกเลยว่ามันโดยเฉพาะตัวใหญ่ๆตัวใหญ่ๆที่พี่โคตรชอบอุ้ยกัดผิดกัดไปโดนลูกคอยาวเบรกไม่ทันครับผม นิ้วผมค่อนข้างจะไวไง กัดไปอุ้ยกัดข้างบนก็ยังโดนว่ะโอ้โหสุดยอดเลย มา เฮ้ยมินเนี่ยนตายอ๋อน่าจะเป็นมินเนี่ยนจากบัตรมาเทอร์ครับไม่เป็นไรชิวๆ พวกนี้มัน summon ได้เรื่อยๆครับผม มาเลยเพื่อน ใครฆ่ามินเนี่ยนไม่รู้ไม่ขึ้นชื่อสงสัยมันจมน้ำตายมั้ง ฆ่ามันให้หมดฆ่ามันให้หมดฆ่ามันเอาให้เละ ตายไปตายไปเอ้ยเอ้ยเอ้ยเรียบร้อยไหมเรียบร้อยไหม นี่กระเด็นกระเด็นกระดอนกระจุยกระจาย เอ้ยโอ้โหสะใจ สะใจมาก ไปต่อเลยมากกี้ลุยต่อ เข้าป่าเมซอนต่อเลยเฮ้ยบินโอ้ยลอยโอ้โหโอ้ยยังยังไม่ลงครับยังไม่ลง เอือไม่เป็นไรครับปลอดภัยอยู่มาด้านนี้ต่อด้านนี้ต่ออารวาสอารวาสมากัดแหลกกัดแหลกเอาให้ตายหมดนี่เอ้ยโอ้โห เหมือนคนเก็บกดแล้วได้อารวาสอะมา ไม่ได้อารวาสมานานละจัดเป็น จัดเต็มไปเลยลูกจัดเต็มไปจัดเต็มไป ฆ่ามันให้หมดฆ่ามันให้หมดกัดมั่วไปเลยโอ้ยโดนโดนโดนครับ กัดมั่วก็โดนโอ้ยตรงนี้เยอะตรงนี้มีเยอะพี่เล่นด้วยพี่เล่นด้วยโอ้โห มันเล่นกันอยู่ครับเดี๋ยวเราขึ้นเขาเลยครับ ตัวนี้มันปีนเขาง่ายครับจุดที่ปีนได้ผมรู้อยู่สบายๆขึ้นทางนี้เลยครับผม เลาะมาทางด้านนี้แล้วก็เลี้ยวซ้ายครับขึ้นนี่เลยนี่ตรงนี้ขึ้นได้ครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะบินกันเลยครับ เฮ้ยเฮ้ยทำไมหล่นทำไมหล่นทำไมหล่นหล่นโอ้ยตายไหมบับเข้าไปอุ้ยเกือบตายปกติมันต้องขึ้นได้นี่หว่าแต่วันก่อนเราเอาสไปโนเอเปกมานะครับไม่ใช่ไม่ใช่สายพันธุ์ Badass มันขึ้นทางนี้แล้วครับขึ้นได้ เอาใหม่เอาใหม่ เลาะไปเลาะไป ไล่ไปไล่ไปเร็วๆเฮ้ยอย่าลนอย่าลนอย่าลน เออนั่นแหละขึ้นไปขึ้นไปเร็วๆเร็วนี่ครับขึ้นมาได้แล้วครับ โอเคขึ้นมาแล้วครับ เฮ้ยมีทีเล็กด้วยมาจากไหนวะโอ้โหมายืนติดหินดูหน้าตาดิสลอนเลยสลอนหน้าสลอน <laughs> ตายเลย มาดูกันว่าสไปโนของเรานะครับ จะสามารถที่จะบินไปถึงเกาะคาโน่ได้หรือเปล่ามาดูกันครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับ ต้องใช้พื้นที่ในการจ้ำนิดนึงครับผม ผมคิดว่ายังไงผมก็น่าจะไปถึงได้เดี๋ยวขอถอยตั้งหลักก่อน เตรียมตัวมากกี้เตรียมตัวได้ เราจะบินไกลกว่านกอีกวันนี้ไปเลยลุยอุ้ยมาแล้วโอ้โห แม่งมาโคตรไกล ถึงไหมถึงไหมถึงไหมมาดูกันถึงหรือเปล่าถึงบอกว่าโอ้โหถึงพอดีเลย โอ้ยสุดยอดถึงเว้ยโอ้โห ลุยต่อเลยต่ออาละวาดเลยอาละวาดเลย ฆ่ามันฆ่ามันให้หมดฆ่ามันให้หมดมา มาดูกัน ใครอยากตายบอกพี่บอกพี่ได้เอ้ยกระจุยกระจุยไปตายให้หมดตายให้หมดฆ่ามันมากี้ ลุย โอ้โหโคตรมันเลยครับตัวนี้ มันทั้งไวทั้งคล่องไงมันบังคับง่ายมากๆครับผมสำหรับใครที่เจอตัวนี้นะครับรีบจับเลยครับผมตายหมดตายหมด ฆ่ามันกระจุย เกิดสามรอบก็ไม่ทันให้เราฆ่าโอ้โหสบายสบายเราวิ่งไวสุดๆเรียบร้อยกระจุย มาพี่เล่นด้วยน้อง พี่มาเคลียร์ให้ พี่เป็นหน่วยเก็บขยะน้องบับเข้าไปกระจุยลูกทีเล็กกระเด็นไปนู่นเลยโอ้โห มาอย่างโหดเลยวะแม่งเราโคตรโหดเลย มาเลยมาเลย มา มีใครอยากตายไหมอยากตายไหมอยากตายไหม โอ้โหเรียบร้อยครับสบายสบายชิวๆ นกอะไรพวกนี้ก็หนีเราไม่พ้นนะเพราะว่าเรากัดกว้างมากๆเลยครับ จะหนีจะหนีไปไหนไม่รอด ไอตัวนี้อีกตัวหนึ่งปับเข้าไปปับเข้าไปกระจุย มาเกิดมายังมาเกิดมายังปลาปลากูแตกนี่ไอ้ กินให้หมด กินมันให้หมดนี่กินเข้าไปกินเข้าไปกินอิ่มหนำสำราญวันนี้ โอ้โห มันสุดๆเลยครับตัวนี้ โอเคครับเอาเป็นว่าไงเดี๋ยวเราไปจัดศึกมันๆกันท้ายคลิปกันเลยดีกว่าครับเอาละครับผมและนี่ก็คือแมตช์แรกนะครับอัลฟาคาโนเลเวล ห้าพัน ครับจำนวน ยี่สิบ ตัวครับผม มาลุยกันปะทะมากกี้มาสไปโนสายพันธุ์น้ำแข็งแสนโหดปรับเข้าไปปรับเข้าไปกระจุยกระเด็นครับไม่มีใครเข้ามาได้เลยครับดูครับโยเยียครับผมโยเยียมากๆเข้ามาเลยเพื่อนเอามาจะฆ่าให้หมดเลยมาสิวะเอ้ยเอ้ย ยังไม่มีใครตายเลยครับทุกตัวอึดมากๆเข้ามาเข้ามาแต่มันไม่สามารถที่จะทำอะไรเราได้เลยนะครับเพราะว่าเรากัดมันกระเด็นหมดเลยครับผมกระจุยไปกระจุยไปกระเด็นหมดครับเฮ้ยมีนกเข้ามาแจมด้วยนกโอ้โหนกตายแล้วครับปรับเข้าไปปรับเข้าไปจะหมดแล้วครับ เราชนะได้แบบง่ายดายครับ ไม่เสียเลือดเลยครับผมไม่โดนกัดชิวๆ มาเข้ามา ตายไหมตายเรียบร้อยโอ้โหสบายมากครับ อีเรียบร้อยเรียบร้อยเคลียร์เลยครับผม แมตช์แรกสบายๆชิวๆเลยนะครับโอ้โหตัวนี้ไม่ธรรมดาครับมากี้เราโหดใช้ได้เลยครับผมโอ้โหสีสันก็สวยงามครับรายละเอียดดีมากๆเอาละครับผมและนี่ก็คือแมตช์ที่สองนะครับมังกรเทพนะครับตัวละ สองพัน นะครับเลเวล มาดูกันใครจะโหดกว่ากันเข้ามาเลยเพื่อนเข้ามาเข้ามาเลยสองรุมหนึ่งเลยนะครับวันนี้โอ้โหไม่ธรรมดาครับกัดโคตรแรงเลยครับผมมามาเลยเพื่อนมาเลยโอ้ยมีการตบมีการตบไม่ธรรมดาครับมาสิวะมาสิวะ ต้องกัดกัดถอยถอยครับเพื่อชาญฉลาดครับมันสองรุมหนึ่งครับผมโอ้ยเรียบร้อยครับตายไปหนึ่งแล้วครับตายสองเรียบร้อยกระจุยโอ้โห damage มันแรงสุดๆเลยครับเสียเลือดไปสองแสนนะครับผม ได้หมวกมาด้วยครับโอ้โหเท่เลยหมวกนี้ผมโคตรชอบเลยเดี๋ยวผมขอใส่หมวกก่อนแล้วกันครับ หมวกนี้ขอบอกเลยว่าสวยมากๆใส่แล้วจะเข้ากับชุดเกราะมากๆครับผมอันนี้ เฮ้ยทำไมใส่ไม่ได้เนี่ย อ๋ออันนี้มันเป็นเป็นท็อฟฟี่นะครับผมไม่ใช่หมวกตัวเนี้ย เอาไว้ติดผนังนะครับผมโอเค ไปแมตช์ที่สามเลยครับแมตช์ที่สามครับอัลฟาเล็กครับเลเวลหนึ่งหมื่นครับจำนวนหนึ่งตัวครับผมลุยเลยมาเลยมาลุยกันเจอกับมาร์กี้หน่อยไหมน้องปรับเข้าไปกระจุยไหมกระจุยไหมกัดกระเด็นเลยครับผมโอ้โหตัวนี้ดีสุดๆเลยครับ ทั้งกัดกระเด็นทั้งทำให้ stamina หมด damage ก็แรงครับ ทีเล็กเลเวลหนึ่งหมื่นไม่สามารถเข้าถึงตัวเราได้เลยนะครับโดนกัดกระเด็นตกน้ำไปแล้วครับผมมาต่อยมันไปต่อยรัวๆกัดรัวๆนี่ถ้าเป็นมวยนี่เราเอาเปรียบมากๆครับไม่ว่าจะเป็นน้ำหนักหรือว่าส่วนสูงนะครับผม เราเอาเปรียบสุดๆปรับเข้าไปปรับเข้าไป ตอนนี้ไม่ต่างอะไรจาก มวยของเมืองนอกนะครับที่มีน้ำหนัก สองสามร้อยปอนด์นะครับต่อยกับมวยไทยหนึ่งร้อยปอนด์ <laughs> โอ้โหใครจะไปไหวแล้วเพื่อนตายไปแล้วครับทีเล็กเรียบร้อยครับ เป็นการชกแบบข้ามรุ่นสุดๆครับเราชนะมาได้แบบสบายๆโอเคไปลุยกันแมตช์สุดท้ายกันเลยดีกว่าครับผมเอาละครับผมและนี่ก็คือแมตช์สุดท้ายนะครับอัลฟากิก้าครับเลเวลหนึ่งหมื่นครับจำนวนหนึ่งตัวครับผมยืนดำทมินอยู่เลยครับโอ้โหกัดแรงสุดๆครับผมจะตายอยู่แล้วครับไม่รู้จะสู้ได้หรือเปล่าแลกกับมันไปเลยมากี้แลกกันไปเลยแลกกันไปไม่ต้องหนีกัดมันรัวๆกัดมันรัวๆกัดไปกัดไปเร็วๆเร็วๆเร็ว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 ไหวไหมไหวไหมเออแล้วแล้วเออ โอ้โห ชนะแบบพอดีพอดีเลยครับโอ้โหเกือบตายครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเลือดเหลือเท่าไหร่เลือดเหลือสี่หมื่นหกครับเจ็ดแสนหกโอ้โห เสียเลือดไปเจ็ดแสนเกือบตายครับเมื่อกี้ก็คือทีสุดท้ายครับตายผมชนะมาได้แบบว่าเส้นยาแดงผ่าแปดเลยครับผม โอ้โหฟุกมากๆโอเคโอเคครับงั้นเอาเป็นว่ายังไงใน part นี้เราจบกันเพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมสวัสดีครับ